หนียังไงก็ไม่พ้น น้ำอบมาจอดรถที่ปั๊มน้ำมัน เธอไม่สามารถขับรถต่อไปได้ จะไปทางไหนดีน้ำอบ ทำไมต้องมาเจอแต่คนแบบนี้ เบื่อเหลือเกิน เกิดมาเป็นน้ำอบ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ เหนื่อย ทำไมเขาต้องมายุ่งกับเธอทุกเรื่อง จริงๆไม่เกี่ยวกับเขาสักหน่อย ที่เขาว่าเธอสัมสอน มีสิทธิ์อะไรมาว่าเธอแบบนั้น เห็นเธอไม่มีทางสู้ก็ข่มเหงเอา เรื่อยๆ วันนั้นโชคดีที่รอดมาได้ ถ้าพุทธกรองไม่อยู่ด้วย แล้วเธอจะทำยังไง เธอจะรอดจากเขาไหม น้ำอบซบหน้าร้องไห้กับพวงมาลัยรถ อัดอั้นตันใจกับสิ่งที่ได้เจอ ร้องจนเหนื่อย ตาทั้งสองข้างบวมแดง หญิงสาวร้องไห้ตั้งแต่ออกจากคอนโด คับแค้นใจเหลือเกิน เจ็บใจที่ทำอะไรเขาไม่ได้ สู้เขาก็ยิ่งไม่ได้ไปใหญ่ เวรกรรมอะไรของเธอต้องมาเจอกับคนบ้าอำนาจอย่างตายักษ์นั่น ไปไหนดีน้ำอบ เธอไม่รู้จักใคร ถ้าจะกลับบ้านหาน้ำปรุง ก็ต้องเจอเอกสิทธิ์ ถ้าไปหาพี่น้ำหอมก็ต้องเจอแม่กับพ่อ สุดท้ายก็ต้องพูดเรื่องที่จะให้เธอมีครอบครัว ไปหาปู่กับย่าดีกว่า ขับไปเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้หรอก ซิมนั้นเธอก็ทิ้งไปแล้ว พรุ่งนี้คงถึงบ้านย่า น้ำอบเงยหน้า เช็ดหน้าเช็ดตาด้วยกระดาษทิชชู่ ลงไปล้างหน้าสักหน่อยดีกว่า เพื่อจะสดชื่น จะได้เดินทางต่อ ค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย ตาบวมมาก น้ำอบส่องกระจก สำรวจหน้าตาตัวเอง หลับตา ลืมตาอีกครั้ง ในกระจกข้างหลังเธอ เป็นไปได้ยังไง เขาตามเธอมาถูกได้ยังไง เร็วมาก โอ้ย น้ำอบรู้ชะตากรรมของตัวเอง เสร็จหรือยัง ไปขึ้นรถ อย่าคิดแม้แต่จะร้องให้คนช่วย ถ้าเธอร้องหรือขัดขืน ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยเธอแน่ๆ มือเขายิ่งกว่าคีมเหล็ก คนอื่นเห็น อาจเหมือนดูว่าเขาประคองเธอ แต่จริงๆ เขาบังคับเธอให้เดินไปที่รถต่างหาก นี่เขามีกุญแจอีกชุดเหรอ สรุป เขารู้และมีทุกอย่างที่เธอมี หญิงสาวนั่งหันหน้าออกนอกรถ ไม่มีใครพูดอะไร เงียบสนิท กระทั่งมาถึงคอนโด ยังไม่ทันที่น้ำอบจะก้าวขาลงจากรถ เขาก็อ้อมมาเปิดประตูรถ กระชากเธอลงมา แทบจะลากเข้าไปในลิฟต์ กุญแจคอนโด อีกแล้ว นี่เขามีทุกอย่าง ทุกสิ่ง ทุกอย่างของเธอ แทบจะเป็นของเขาหมดแล้ว น้ำอบ พุทธกรองพูดได้แค่นั้น พุทธกรองอยู่เฉยๆ ห้ามยุ่ง ห้ามยุ่งกับพี่เด็ดขาด ยังไงก็ช่วยเด็กนี่ไม่ได้หรอก พี่เตือนแล้วนะ จะทำอะไร ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน เป็นบ้าไปแล้วเหรอ การันลากตัวน้ำอบเข้าห้อง ล็อกประตูทันที เขาลากน้ำอบเข้าไปในห้องน้ำ เปิดฝักบัว ราดน้ำไปทั่วร่างกายของน้ำอบ สงบความบ้าของเธอไง บ้านักใช่ไหม ฉันจะทำให้เธอหายบ้า น้ำอบร้องไห้ เขาก็ยิ่งฉีดน้ำใส่เธอ จะหยุดไหม หายบ้าหรือยัง ฝืนคำสั่งฉันเหรอ ไม่เข็ดใช่ไหม ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าดื้อกับฉัน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที พุดกรองช่วยด้วย ไอ้บ้า ไอ้คนสารเลว รังแกฉันทำไม ปล่อยนะ หญิงสาวงง เจ็บไปทั้งแก้ม ซ้าย แก้มขวา หน้าของเธอหันไปตามแรงมือของเขา ร้องเลย ร้องดังๆ ร้องให้คอแตกตายไปเลย ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอก หญิงสาวเริ่มหนาว ทั้งสำลักน้ำ ในที่สุด เธอก็ต้องนิ่งเงียบไปเอง เปลี่ยนไปนั่งกอดอกตัวสั่นอยู่กับพื้นห้องน้ำ ทำไม เหนื่อยเหรอ หายบ้าแล้วใช่ไหม ร้องสิ ร้องออกมาอีก การันจับร่างของน้ำอบเขย่าอย่างแรง นิ่งทำไม อวดเก่ง เก่งให้ตลอดสิ เงียบทำไมล่ะ เขาตะโกนใส่หูของหญิงสาว ปากดีนักไม่ใช่เหรอ เห็นพูดฉอดๆในโทรศัพท์ พูดสิ พูดต่อหน้าฉันเลย อยากพูดอะไรก็พูดออกมาให้หมด แต่ฉันเตือนก่อนนะ พูดให้ดี ถ้าพูดไม่ดีเจอดีแน่ๆ คนตัวเล็กกว่ากอดอกนิ่ง เงียบ ตัวเริ่มสั่นเพราะหนาว นี่เขาตบเธอเหรอ เธอถูกเขาตบจริงๆใช่ไหม ปากของเธอรับรู้รส น้ำอบจำริมฝีปากตัวเอง เลือด นี่เขาตบเธอจริงๆ ห้ามปิดน้ำ ห้ามออกมา ถ้าฉันไม่อนุญาต อยู่ในนี้แหละ ถ้าเธอออกมา เจอฉันแน่ เขาออกจากห้องน้ำไปแล้ว โมโหเด็กนั่นจนตัวสั่น เด็กนี่ดื้อกว่าที่เขาคิดไว้ หลายเท่า บังอาจมาขัดคำสั่งเขา การันเดินวนไปมาในห้อง คิดจะทำยังไงดีกับคนในห้องน้ำ เขาเปิดเหล้ากระดกเข้าปาก ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำแบบนี้กับเขา มีแต่ยอมเขาทุกอย่าง เด็กนี่เป็นใครกัน กล้าดียังไงมาขัดคำสั่งเขา การันมองไปที่ประตูห้องน้ำ อยู่ในนั้นแหละ ให้หนาวตายไปเลย ดื้อดีนัก นี่ใช่ไหม ผลของการไม่ใจเย็น ไม่คิดให้ดี คำสอนที่หลวงพ่อปู่ย่าคอยบอกคอยสั่งสอน คือให้น้ำอบอดทนกับคนนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ น้ำอบขอนอนไม่ตื่นเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเจอกัน แม่รู้น้ำตาหรือน้ำผสมกันไปหมดแล้ว ยอมแล้ว น้ำอบยอมทุกอย่าง พอกันที ต่อไปน้ำอบจะทำตามใจตัวเอง ขอให้ปู่กับย่ารักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องห่วงน้ำอบ พี่การัน พุดกรองนั่งหน้าเครียดอยู่หน้าทีวีเกือบ3 ชั่วโมง ที่เธอนั่งเงียบอยู่ตรงนี้ ขอน้ำเปล่าพี่1 ขวด เขายืนอยู่ที่ประตู น้ำอบอยู่ไหนคะ เป็นยังไงบ้าง พุดกรองส่งขวดน้ำให้พี่ชาย สอดสายสายตาเข้าไปในห้อง พี่การันเมาหรอคะ นี่กินเหล้าหรอคะ หมดไปกี่ขวดแล้ว พุดกรองมองเห็นขวดเหล้าเหลือครึ่งขวด แล้วน้ำอบอยู่ไหน การันเดินออกไปนั่งที่โซฟาห้องรับแขก แล้วเขาก็ล้มตัวลงนอน น้ำอบ น้ำอบ อยู่ไหนเนี่ย เสียงน้ำไหล พี่การัน ลุกเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง ลุก ตื่นเดี๋ยวนี้ ไปดูน้ำอบเดี๋ยวนี้เลย พุดกรองร้องเรียกพี่ชายเสียงดัง ทั้งตีทั้งปลุกเขา พยายามดึงให้ลุกขึ้น และลากเขาเข้าไปในห้อง พี่การันทำอะไรน้ำอบ ทำไมพี่ทำแบบนี้ น้ำอบทำอะไรให้พี่ ทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย พุดกรองโวยวาย ภาพที่เห็น คือน้ำอบนั่งกอดอกตัวสั่น อยู่ใต้ฝักบัวที่เปิดน้ำรดตัว น้ำจากฝักบัวไหลนองเต็มพื้น ห้องน้ำจนล้นออกมาด้านนอก น้ำอบตัวซีด มีเลือดด้วย พุดกลองทำอะไรไม่ถูก เขย่าแขนพี่ชาย ถ้าพี่การันไม่เชื่อน้ำอบ พุดจะเรียกรถฉุกเฉินให้มารับน้ำอบไปโรงพยาบาล พี่เห็นไหมว่ามีเลือดไหลด้วย พี่ทำอะไรน้ำอบกันแน่ เสียงพุดกลองดังลั่น พี่จะปิดน้ำไหม จะปิดไหม พุดกลองตะโกนเสียงดัง นั่นทำให้การันรู้สึกตัว เขาถลาเข้าไปในห้องน้ำ ภาพตรงหน้า เด็กนั่นค่อยๆลื่น ไหลและล้มตัวลงไปนอนกับพื้นที่มีแต่น้ำขัง เลือดเขาเข้าไปปิดน้ำ ขากางเกงเขาเปียก เพราะน้ำเอ่อล้น แล้วคนเพิ่งล้มตัวลงล่ะ แช่อยู่ในน้ำกี่ชั่วโมงแล้ว การันรีบอุ้มร่างที่สั่นเทานั่นไปวางที่โซฟา เปียกโชกไปหมด พุทธกรองขอผ้าพี่หน่อย เสียงเขาสั่น พุทธกรองหันรีหันขวาง ลนลาน พยายามตั้งสติ รีบเปิดตู้เสื้อผ้า หยิบผ้าเช็ดตัว ชุดนอน เตรียมให้น้ำอบ เดี๋ยวพี่จัดการเอง พุทธกรองไปเตรียมยาให้พี่หน่อย การันยืนมองคนตรงหน้า เขากำลังงง น้ำอบนิ่งไปแล้ว นิ่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาเริ่มใจไม่ดี รีบจัดการเปลี่ยนชุดให้หญิงสาว ซึ่งเวลานี้ซีดและเย็นไปทั้งตัว ตัวเย็นมาก เขาอุ้มเธอไปนอนบนเตียง หลังจากเปลี่ยนชุดให้แล้ว ห่มผ้าให้ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท นี่เขาทำอะไรลงไป เขารู้ตัวตลอด แต่เขาก็ทำ เขาระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย อะไรทำให้เขาโมโหเด็กนี่ได้ตลอดเวลา เขาเป็นอะไรกันแน่ นี่เขาลงมือกับน้ำอบ การันพลิกแก้มซ้ายขวาดู มีรอยฝ่ามือเขาทั้งสองแก้ม มุมปากมีเลือดไหลซึมไม่หยุด ข้อมือขาวนั่น มีรอยนิ้วเขา คงเจ็บมาก ใจเขาสั่น นี่เขารังแกผู้หญิงเหรอ เขาทำไปได้ยังไง อะไรเข้าสิงเขาให้ทำแบบนี้ เขาใจร้ายขนาดนี้เลยเหรอ เขาทำอะไรลงไป นี่ผู้หญิงนะการัน ไม่ใช่ผู้ชาย อะไรเข้าสิงเขาให้เขาเป็นได้ขนาดนี้ หลังจากที่จัดการให้น้ำอบกินยาแล้ว พุทธกรองยังคงนั่งเฝ้าน้ำอบอยู่บนเตียง การันนั่งหน้าเครียดอยู่ที่โซฟามุมห้อง หน้าเขาเครียดอยู่ตลอดเวลา ตาก็คอยมองคนที่นอนอยู่บนเตียง พุทธกรองไปนอนเถอะ เดี๋ยวพี่เฝ้าเองไม่ต้องห่วง พุทธกรองมองหน้าพี่ชาย เธอไม่อยากเชื่อเลย ไปเถอะ พี่ไม่ทำอะไรเขาอีกแล้ว สบายใจได้เลย พี่สัญญา พุทธกรองจำต้องลุกจากเตียง หลังจากนั่งเฝ้าน้ำอบมาหลายชั่วโมง ดูท่าว่าพี่ชายเธอจะพูดจริง เธอจะลองเชื่อเขาอีกสักครั้ง หญิงสาวเดินไปที่ห้องเล็กเพื่อพักผ่อน ชายหนุ่มขึ้นไปบนเตียงอีกฝั่ง นั่งแทนที่พุทธกรอง เป็นห่วงคนที่นอนหลับอยู่ตรงหน้า แก้มขาวนวลมีรอยนิ้วมือเต็มแก้ม เขาเอนตัวพิงหัวเตียง นี่เขาทำเกินไปใช่ไหม อะไรทำให้เขาเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมต้องโมโหเด็กนั่นตลอดเวลา คนที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่ม ขยับตัวเล็กน้อย และเริ่มสั่น เขาเอื้อมมือไปกุมมือของหญิงสาวเอาไว้ หนาว เสียงน้ำอบครางเบาๆ การันลงจากเตียงไปค้นหาผ้าห่มอีกผืนมาห่มทับให้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คนที่นอนอยู่หายหนาวได้เลย เขาช้อนร่างของหญิงสาวขึ้นมากอดไว้ เห็นว่าน้ำอบเองก็พยายามข่มความสั่นนั้นไว้ด้วยพิษไข้ ต้องรอให้ยาออกฤทธิ์ ที่เขาทำได้ตอนนี้คือ กอดร่างบางนั้นไว้ นานจนคนป่วยลดอาการสั่นลงนิดหน่อย เขาค่อยๆวางร่างบางนั้นให้ลงนอนบนเตียง และ ล้มตัวลงนอนซ้อนจากด้านหลังของหญิงสาว สอดแขนของตัวเอง จัดท่าให้น้ำอบนอนหนุนแขนใหญ่แข็งแรงอีกข้างของเขา และแขนอีกข้างกอดร่างบางนั้นไว้เพื่อให้อบอุ่น น้ำอบมีอาการสะลึมสะลือ รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง บางครั้งมีอาการสะอื้น ดิ้นบ้างเล็กน้อย อาการสลับกันเป็นช่วงๆ ไม่นานเหงื่อก็เริ่มออก และนิ่งไปในที่สุด แต่ก็มีสะอื้นเรื่อยๆ การันกอดร่างบางนั้นไว้ตลอดเวลา เขารู้สึกผิดมาก เสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นึกโมโหตัวเองที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เลย พุดกรองตื่นแล้ว นึกเป็นห่วงน้ำอบ ประตูห้องใหญ่ไม่ได้ล็อก หญิงสาวแปลกใจกับภาพที่เห็น พี่ชายของเธอและน้ำอบนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง น้ำอบยังคงนอนตะแคงที่เดิมเหมือนเมื่อคืน ห่มผ้าสีขาวผืนใหญ่ เห็นแค่ส่วนลำคอที่โผล่พ้นผ้าห่ม พี่ชายของเธอนอนตะแคงซ้อนหลังน้ำอบ แขนแข็งแรงพาดทับร่างของน้ำอบไว้ ในท่าโอบกอดไว้ในอ้อมแขน พี่ชายเธอไม่ได้ห่มผ้า ถ้าเธอไม่รู้ว่าเรื่องราวระหว่างสองคนนี้เป็นมายังไง ก็ต้องมองว่าเป็นคู่รักกัน ดูท่านอนของพี่ชายเธอ เหมือนว่ารักและห่วงน้ำอบมาก พุดกรองคิดว่าน้ำอบคงไข้ขึ้นทั้งคืน ดูจากผ้าห่มผืนใหญ่ที่ห่มถึงสองผืน เธอถอยออกมาปิดประตูห้องไว้เหมือนเดิม ถอนหายใจ ต่อไปจะเป็นยังไง พี่ชายเธอทำเกินไป พุดกรองเก็บความสงสัยไว้ภายในใจ และสิ่งที่พี่ชายเธอแสดงออก เรียกว่าหึงหวงน้ำอบได้ไหม อาการที่เขาตามติดตลอด ติด GPS ที่รถ ทำกุญแจห้องและกุญแจรถสำรอง พุดกรองตกใจกับความคิดของตัวเอง อีกเรื่องที่พุดกรองสงสัยคือ แปลกที่น้ำอบสามารถตั้งใจหลับเองได้ เวลาที่อยากหนีปัญหา และแปลกเข้าไปอีก ที่มีเพียงพี่ชายเธอเท่านั้นที่ปลุกได้ พุดกรองเคยเห็นแสงสว่างคล้ายแสงของรุ้งกินน้ำอยู่รอบตัวของน้ำอบ แต่แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น และคำพูดแปลกๆที่เวลาที่น้ำอบใกล้จะตื่นจากอาการหลับยาว มันคืออะไรกันแน่ ตอนนี้เธองงมาก ในห้องนอนใหญ่ที่เงียบสนิท การันลืมตา เขาเพิ่งได้นอนเมื่อตอนตี 3น้ำอบไข้ขึ้นทั้งคืน คนในอ้อมกอดเขายังคงนอนนิ่งท่าเดิม เขากลัวว่าเธอจะหลับยาวเหมือนทุกครั้งที่มีปัญหา รอยนิ้วที่แก้มขาวนั่นยังมีรอยให้เห็น สงสารเหลือเกิน เขารู้ว่าตัวเองทำเกินไป แต่หล่อนก็ดื้อเหลือเกิน ตามใจเขาหน่อยก็ไม่ได้ เอะอะก็จะหนีอย่างเดียว เขารู้สึกไม่ดีที่ถูกผู้หญิงมาทำแบบนี้ เขาเคยภาคภูมิใจมาตลอดว่าเป็นที่ต้องการของเหล่าผู้หญิง แต่ไม่ใช่กับผู้หญิงแบบน้ำอบ ทำไมหล่อนไม่มีทีท่าว่าจะสนใจเขาบ้างเลย กลายเป็นเขาเสียเองต้องคอยตามตลอด น้ำอบลืมตากำลังคิดว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เธอกำลังจะกลับบ้านย่านี่นา แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ห้องที่คอนโดของเธอ หญิงสาวกวาดสายตามองไปรอบๆตัว รู้สึกหนักๆที่ลำตัว ค่อยๆพลิกตัวนอนหงาย แขนใหญ่แข็งแรงนั่นคุ้นจัง หญิงสาวต้องตกใจตาโตอีกครั้ง เมื่อหันหน้ามาเจอเจ้าของแขนแข็งแรงที่พาดอยู่บนตัวเธอ และเพิ่งรู้สึกตัวว่านอนหนุนแขน เขาอยู่ตลอดเวลา หญิงสาวผลุดลุกขึ้นนั่ง แต่ก็ต้องหงายหลังลงไปนอนเหมือนเดิม เพราะเกิดอาการหน้ามืด การันรับร่างบางนั้นไว้ทัน ค่อยๆลุก ไม่ต้องรีบ เธอปลอดภัย ฉันไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านอนกอด เมื่อคืนเธอไข้ขึ้นทั้งคืน หนาวสั่นตลอด ไม่ต้องห่วง ฉันแค่กอดให้ความอบอุ่นเท่านั้น การันลุกขึ้นนั่ง ใช้มืออังหน้าผาก เช็คอาการไข้ ลองลุกใหม่ ฉันจะช่วยพยุง น้ำอบค่อยๆลุกขึ้นตามที่เขาบอก แขนใหญ่แข็งแรงทั้งสองข้าง ช่วยพยุงให้หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้นนั่งอย่างมั่นคง รู้สึกยังไงบ้าง มีไข้อยู่ไหม น้ำอบไม่ตอบแต่มองหาพุทธกรอง ฉันให้พุทธกรองไปนอนพักห้องโน้นเขาเฝ้าเธอตลอดฉันเพิ่งมาเปลี่ยน อะไรทำให้เขาพูดไปแบบนั้น อยากให้เด็กน้ำอบสบายใจเหรอ ทั้งที่ตัวเองเฝ้ามานานกว่าพุทธกรอง น้ำอบยังนั่งนิ่งอยู่บนเตียง หรือจะคุยกับพุทธกรองฉันจะเรียกให้ หญิงสาวพยักหน้า การันลงจากเตียงเดินหายออกไปด้านนอก น้ำอบขยับตัวพับผ้าห่มจัดที่นอนค่อยๆลุกเดินลงไปนั่งที่โซฟาข้างเตียง เพื่อรอพุทธกรอง น้ำอบเป็นยังไงบ้าง พุทธกรองรีบเข้ามาหาน้ำอบอย่างเป็นห่วง คิดว่าดีขึ้นแล้วพุทธกรอง น้ำอบอยากกลับบ้านเร็วๆงานน้ำอบไม่มีอะไรแล้ว น้ำอบจะกลับวันพรุ่งนี้เช้า ขอกุญแจรถให้น้ำอบด้วยนะ คิดว่าจะขับไปเอง ได้พุทธจะกลับพร้อมน้ำอบ พวกอาหาร พุทธเก็บเข้าตู้แช่แข็งไว้หมดแล้ว เสื้อผ้าซักเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อย เอกสารของน้ำอบลูกน้องพี่การันก็ขนไปหมดแล้วไม่มีอะไรน่าห่วง อยากอาบน้ำไหม จะอาบห้องนี้หรือจะไปอาบห้องโน้น ไปอาบห้องโน้นเหงื่อเต็มตัวเลย น้ำอบไม่มีไข้แล้ว แค่เจ็บเฉยๆ หญิงสาวยกมือลูบที่แก้ม และริมฝีปากเบาๆ โธ่น้ำอบ ผู้เสียใจ ขอโทษแทนพี่การันด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกคนละคนกัน น้ำอบแยกแยะได้ไปเถอะ พุทธกรองเข้ามาประคองหญิงสาวพาเดินออกไปอีกห้องเพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า สองสาวเดินออกมาด้านนอกไม่เจอการันแล้ว เขาอาจออกไปธุระ เช้านี้พุทธสั่งอาหารมากินนะ เที่ยงกับเย็นค่อยดูอีกทีว่าจะกินอะไร น้ำอบ มากินหน่อยนะ จะได้กินยาหลังอาหาร สองสาวนั่งกินข้าวด้วยกันเงียบๆพุทธกรองเสร็จแล้ว น้ำอบขอนอนพักหน่อยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ตื่น แค่อยากพักเยอะๆพรุ่งนี้ต้องเดินทาง และน้ำอบไหวไหมไกลเหมือนกันนะกว่าจะถึงบ้านเรา ยังไงพุทธกรองก็ยังห่วงเพื่อน ไม่ต้องห่วงหรอกเหนื่อยก็พักระหว่างทาง ขับไม่ไหวก็ให้พุทธกรองขับช่วย น้ำอบยิ้มน้อยๆให้เพื่อน ทำไมลูกพ่อแม่เดียวกันแท้ๆนิสัยแตกต่างกันจังเลย ไม่เหมือนกันสักนิด โอเคจัดไปตามนั้น กินยาแล้วน้ำอบไปพักเลยเดี๋ยวพุทธเก็บเอง น้ำอบเข้าห้องเล็ก เริ่มเวียนหัวขึ้นมาอีกครั้งหญิงสาวล้มตัวลงนอนไม่นานก็หลับไป และตั้งใจว่า จะตื่นไม่อยากให้ใครต้องมาปลุก